รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไป เรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความง่ายและงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมรครับ มีสองช่วงของรายการที่คุณผู้ชมติดตามรับชมอยู่เป็นประจำนะครับ ช่วงแรกมมรคู่ไทย และช่วงที่สอง ธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงมมรคู่ไทย คณะท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจะได้ เมตตามาสนทนาธรรมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาติดตามรับชมได้ในช่วงมมรคู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตนะฮะในช่วงแรกตรงนี้ชื่อว่ามมรคู่ไทย วันนี้ทางรายการซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทยนะฮะได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงนะฮะจากวิทยากร ท่านเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะฮะดำรงตำแหน่งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์นอกจากนั้นยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางโพโอมาวาสและเป็นเจ้าคณะเขตบางซื่อท่านพระอาจารย์พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะครับพระอาจารย์พระมหาสมัครมหาวีโรถวายความเคารพครับท่านพระอาจารย์ครับ
ขอสวัสดีครับท่านพระครูครับ
ครับผม
ขอถือโอกาสนี้ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่กำลังรับชมรายการธรรมะ จากทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในวันนี้อาตมาภาพหรือกระผมก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางท่าน ดร.พระครูปลัดกวีวัฒน์พร้อมด้วยทีมงานได้ อาราธนาได้นิมนต์ให้มาร่วมสนทนาธรรมะ ได้มีโอกาสมาพบปะกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อจะได้สนทนาพูดคุยธรรมะกันก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้เรายัง อยู่กันในหมวดธรรมะเรียกว่าซีรีส์ของคำพูดที่ทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นมิจฉาวาจาหรือมุสาวาทซึ่ง มีมากกว่าคำพูดปดเท่าเท่าที่เราได้นั่งสนทนากันมาในหลายๆตอนเนี่ยนะฮะเนื่องจากท่านพระอาจารย์เป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์
ครับ ครับ
โยมอาจจะสงสัยแล้วก็ถามง่ายๆเลยครับอย่างคณะอื่นนะครับคณะศาสนาและปรัชญาเราก็ทราบว่าเรียนมาต้องได้เรียนศาสนาปรัชญาแน่คณะศึกษาศาสตร์ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นครู คณะ
ครับ
สังคมศาสตร์นะก็ เรียนไปเป็นนักการเมืองการปกครองอะไรต่างๆในในสังคมดูแลสังคม
ดูแลสังคมครับ ครับ
นี้พอมาคณะมนุษยศาสตร์หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะเราต้องมาเรียนศาสตร์ความเป็นมนุษย์กันอีกหรือเปล่าครับท่านพระอาจารย์ครับ
ครับ ครับก็ถือโอกาสนี้ก็ประชาสัมพันธ์หรือบอกกล่าวคณะที่กับผมได้จัดการเรียนการสอนอยู่นะครับก็ จะมีอยู่เรียนภาษากันอยู่สามภาษาเป็นหลักๆก็คือภาษาอังกฤษ
ครับ ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
แล้วก็ภาษาบาลีสันสกฤตและพุทธศาสตร์จะแยกเป็นสามสาขาเลยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แยกกันสามสาขาก็ จะมีบางวิชาบ้างที่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าโดยเนื้อหาหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเน้นไปแต่ละสาขาวิชานะครับ
ครับ
คณะมนุษยศาสตร์นี่ก็คือ คำคำว่านี้เราเรียนศาสตร์ในด้านของภาษาอย่างภาษาอังกฤษนี่ก็มุ่งตรงไปที่ภาษาอังกฤษครับแต่ว่าทั้งสามสาขาวิชาทั้งสามภาษานี้จะมีพระพุทธศาสนาเป็นเป็นหลักเป็นฐานครับเป็นพื้นจะมีวิชาพระพุทธศาสนานี่เป็นพื้นไว้หลายวิชาอยู่นะครับเสร็จแล้วก็พอขึ้นปีสามปีสี่ก็จะมุ่งเน้นไปแต่ละภาษาดังกล่าวมาแล้ว
อืม
นักศึกษาที่เรียนทางภาษาอังกฤษก็จะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษเลยนะครับเพื่อการใช้งานนะครับเพื่อเอาไปใช้งานเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและก็ชาติบ้านเมือง
ครับ
สาขาภาษาไทยก็จะมุ่งเน้นไปที่ภาษาไทยเพื่อเอาไปใช้งานให้ถูกต้อง
ครับ
เพื่อให้เป็นคนที่รู้เรื่องภาษาไทยเอาไปใช้ไปอ่านไปเขียนหรือว่าเอาไปดูแลภาษาไทยได้ถูกต้อง แล้วก็สาขาภาษาบาลีสันสกฤตนี้ก็เรียนรู้ภาษาบาลีสันสกฤตเพื่อเอาไปแปลพระไตรปิฎกหรือว่าเพื่อไปอ่านไปดูในด้านของจารึกคำสอนว่าพระไตรปิฎกนั้นผิดหรือถูกพิมพ์ออกมาผิดหรือพิมพ์ออกมาถูกครับก็จะได้ตรวจสอบได้อันนี้คือเขาเรียกว่าแนวทางในการเรียนภาษาของคณะมนุษยศาสตร์สามสาขาวิชาที่กำลังเปิดเรียนเปิดสอนอยู่ตอนนี้ครับ
ครับครับ ครับผมคำโบราณเขาพูดกันว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทเนี่ยแสดงว่า
ครับ
มีการจัดลำดับความสำคัญ priority ของความสำคัญด้านด้านคำพูดด้านภาษาไว้ไว้เป็นเอกเลย
อืม ด้านคำพูดครับ ปากมาก่อนครับ
ทำไมครับอาจารย์ครับ
ครับเพราะว่าคนเราจะต้องมีการพูดจากันครับมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาแล้วแล้วก็การพูดจากันนั้นเนี่ยถ้าพูดดีก็ดีถ้าพูดไม่ดีก็จะเกิดความเสียหายเกิดความรุนแรงถึงกับทำลายชีวิตกันได้ครับ เรียกว่าพูดไม่ดีเรียกว่าเป็นมิจฉาวาจานะครับ
ครับ
อย่างการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระเนี่ยครับก็เป็นหนึ่งในนั้นทำให้เกิดความเสียหายได้
กับกับกำลังจะถามนิยามของคำว่าพูดเพ้อเจ้อคือไร้สาระใช่ไหมครับ
ครับไร้สาระคือพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดแบบไม่มีหลักฐานไม่มีกฎเกณฑ์อยากจะพูดก็พูดอย่างนี้ครับ ฟังไม่ได้สับจับมากรีดหรือคำผมอาจจะพูดไม่ค่อยถูกต้องนะครับ
ครับ
คือหมายถึงว่า ไม่ได้ ค้นหาสืบหาข้อมูลจริงๆเอามาพูดมากล่าวมาคุยกันบางคนนี่เขามีความได้เสียในกับการพูดเรื่องนั้นๆนะครับเมื่อว่าในสิ่งนั้นๆทีนี้คนที่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระนี่ก็คืออย่างพวกเราคงเคยได้เห็นอยู่บ้าง
อืม
หยุดหยุดหยุดอย่าเพ้อเจ้อมากเกินไปคือพูดเรื่องของคนคนอื่นที่มันไม่เป็นจริงอย่างนี้ครับ
คือมันจะเสียเวลาด้วย
เสียเวลาด้วยครับทำให้ ทำให้คนถูกพูดถึงหรือเรื่องที่เรื่องที่ถูกพูดถึงน่ะมันไม่เป็นความจริงมันทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปใหญ่โต
วันนี้เรื่องการพูดรู้สึกจะเป็น Talk of the Town แล้วก็เป็นเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียน เอ่อ เราที่ผ่านมาไม่นานเนี่ยเราจะได้ยินศัพท์ศัพท์หนึ่งไปยืมภาษาภาษาฝรั่งมาคำว่าบูลลี่
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่า วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก การที่เด็กไปบูลลี่กัน ไปพูดไร้สาระ ไปพูดกระแนะกระแหน ไปพูดส่อเสียด เพื่อนๆในโรงเรียนจนสุดท้ายนำพาไปถึงอัตวิบาต ไปเด็กไปฆ่าตัวตายบ้าง
ครับ
ไปรุมแกล้งกันบ้าง
ครับนี่นี่ก็อยู่ในเรื่องของการผิดศีลห้าข้อที่ว่ามุสาวาทานี่แหละครับท่านพระครู
เราจะแก้ยังไงครับ การบูลลี่กันเนี่ยฮะ
เอ่อคือจะต้องรู้จักธรรมะรู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้า ทรงห้ามหรือว่าทรงบอกสอนให้พวกเรานั้นงดเว้นจากการพูดไร้สาระพูดเพ้อเจ้อ ไม่ว่าจะกับใครๆก็ตามคำพูดบางคำนั้นมันบาดตาบาดใจเขาได้นะครับซึ่งมันเป็นมันไม่มีสาระเลยอ่ะเพราะนั้นเรามาพูดคำสัตย์มาพูดคำจริงดีกว่าพูดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์พูดคำที่มันเป็นจริงมันก็จะเกิดประโยชน์ครับเพราะนั้นนี่อย่า
ครับ ครับ พระอาจารย์ครับ
ให้ให้นึกถึงคำของพระพุทธเจ้าว่าเราเป็นพุทธเราจะไม่พูดคำเหลวไหลไร้สาระมีสติครับมีสติครับท่านพระครู
ครับ ครับ ครับพระอาจารย์ครับท้ายรายการตรงนี้เผื่อญาติโยมที่ชมอยู่เป็นพ่อแม่ก็ดี เป็นครูบาอาจารย์ตามโรงเรียนก็ดี แล้วกำลังเจอ สภาวะแบบนี้อยู่ คือเด็กนักเรียนพูดด่ากันบูลลี่กันแบบที่กระทรวงศึกษาธิการว่าไว้เนี่ย จะขอเทคนิคจากท่านพระอาจารย์ว่าเราจะมีวิธีการไปคุยกับเด็กเหล่านี้หรือคนเหล่านี้อย่างไรดีให้งดเว้นการกระทำคำพูดเช่นนี้ครับ
ครับเบื้องต้นก็จะต้องไปที่พ่อแม่หรือผู้ปกครองกันก่อนนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ถัดไปค่อยเป็นคุณครูต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะถัดไปก็อาจจะเป็นคนที่เด็กๆเหล่านั้นเขาเคารพนับถือนะครับเพราะว่าบางครั้งการเตือนกันตรงๆพูดจริงเกินไปเนี่ยก็ทำให้เขาไม่ค่อยพอใจหรืออาจจะวางหน้าสีหน้าสีตาไม่ถูกเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยอธิบายความเป็นจริงให้เขาฟังว่ามันไม่ถูกมันไม่เหมาะมันไม่ควรนะเขาอาจจะรู้สึกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
hurt ก็คือรู้สึกว่าเจ็บช้ำน้ำใจได้มันผิดมันมันไม่ถูกนะมันมันอย่าเลยถ้างดเว้นได้ให้งดเถอะ
ครับ ครับ
พูดแบบนิ่มๆแบบ
เอาใจเขามาใส่ใจเราอืม
เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างนี้เด็กเขาฟังเด็กเขาจะเข้าใจนะครับแล้วก็คิดว่าส่วนใหญ่เมื่อคนที่เขาเคารพคนที่เขานับถือเนี่ย
ครับครับ
เมตตาตักเตือนเขาอย่างนี้นี่เขาจะ ปฏิบัติตามครับนะครับ
ผมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มากครับผม
ครับ
วันนี้ท่านญาติโยมสาธุชนฮะได้รับข้อธรรมะแนวทางปฏิบัติดีๆจากท่านพระอาจารย์พระมหาสมัครมหาวีโร ท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าท่านจะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนแนวทางปฏิบัติตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะเพราะว่าคำพูดเป็นเสมือนอาวุธนะฮะถ้าพูด ไม่ดีไปมันก็เป็นการทำร้ายร่างกายนะฮะเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะขอให้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตวันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการตรงนี้แล้วขอทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทยดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนาปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเปิดสอนระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกเปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปแบ่งออกเป็นสี่คณะวิชาคือคณะศาสนาและปรัชญาคณะมนุษยศาสตร์คณะสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยโดยมีทั่วประเทศเจ็ดวิทยาเขตสามวิทยาลัยดังนี้วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิทยาเขตร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาเขตศรีล้านช้าง จังหวัดเลย มหาประชาบดีเถรีวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะ วิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธร จังหวัดยโสธร วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง
และนั่นคือมมรคู่ไทยครับ ในช่วงที่สองของรายการธรรมนำชีวิต เป็นช่วงเวลาที่จะได้ให้คุณผู้ชมได้ ติดตามรับชมเรื่องราวจากบุคคลต่างๆ อย่างเช่นพระสอนศีลธรรม ที่ท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อประชาชนเพื่อเยาวชนตลอดถึงวิทยากรต่างๆนะครับที่จะได้นำธรรมะ มาเป็นธรรมนำชีวิตซึ่งแน่นอนครับชีวิตมีคุณมีค่า จะมีคุณมีค่าได้ก็ด้วยการใช้หลักธรรมนำพาชีวิตนั่นเองติดตามรับชมได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
ทุกสิ่งที่ที่เราจะทำนะครับมันเกิดขึ้นจากใจถ้าใจไม่สั่งเราก็ไม่ทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนั้นเราพิจารณาได้
จากเด็กบ้านนอกแดนอีสานด้วยชีวิตที่ดิ้นรนอยากจะศึกษาเล่าเรียนจึงมุ่งมั่นตั้งใจสุดท้ายพระพุทธศาสนาเป็นส่วนช่วยให้ชีวิตท่านเปลี่ยนแปลง
เกิดที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอำเภอสุวรรณภูมิสมัยนั้น เป็นเขาเรียกว่า อยู่ ห่างจากอำเภอออกไป คือบ้านสูงยาง ตำบลสูงยางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้ศึกษา เราเรียนที่โรงเรียนชอประดิษฐ์วิทยาเป็นเด็กวัดมาก่อนครับ ซึ่งก็มีโอกาสรับใช้พระรับใช้หลวงพ่อ ได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมแบบ สวดมนต์ทุกวันแต่เหมือนกับ ฟังแต่ ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาบาลีแต่ว่าสวดได้ สวดกับพระไปมีความสนใจทางด้านศิลปกรรม โดยเฉพาะภาพฝาผนังภาพวาดภาพสีน้ำสีน้ำมัน ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ ก็เลย ตัดสินใจ จบมศสามแล้วก็ตัดสินใจเข้ามา เรียน กรุงเทพมหานครที่โรงเรียนอาชีวศิลปศึกษาศรีย่านนะครับกรุงเทพมหานคร คิดอยากจะอุปสมบทล่ะ ก็เข้าไปปรึกษาท่านอาจารย์สุชาวพลอยชุมซึ่งท่านเป็น อาจารย์สอนที่คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านก็เลยพามาแนะนำ ให้รู้จักหลวงตา ที่วัดบวร ได้อยู่คณะกุฏ บวชที่คณะกุฏ หนึ่งพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มีโอกาสเข้าศึกษาอบรม พระธรรมวินัยกับ ท่านหลวงพ่อละแบบ ได้ศึกษาอบรมทางการ วิชาการเขียนกระทู้ธรรมเรียงความแก้กระทู้ธรรม
การศึกษาไม่มีที่สิ้นสุดท่านได้มุ่งมั่นตั้งใจเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจนจบปริญญาเอก
ได้เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้นคือใจนี่คิดอยากจะเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วแต่ว่า คิดว่ามหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเนี่ย คงจะไม่รับญาติโยมเข้ามาเรียนทางด้านศาสนาแต่พอดี ดูใน ประกาศในโบชัวที่มหาวิทยาลัยเขาประกาศแล้วมาเอ้านี่ก็เราสามารถเข้าเรียนได้นี่ก็เป็นโอกาสของเราที่จะเข้ามาสมัครเรียนอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นนะฮะ ที่ได้เรียนร่วมกับพระสงฆ์เพราะว่าคิดว่าพระสงฆ์กับญาติโยมนี้คงจะเรียนด้วยกันไม่ได้แต่ได้มีโอกาส ร่วมเรียนกับพระสงฆ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เรา เข้าใจว่าเอ๊ะนี่เวลาสิ่งที่เราไม่รู้ ภาษาบาลีบางอย่างเราก็ต้องถามพระคุณเจ้า แล้วบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ถามเพื่อนๆความรู้ที่เราไม่มีเราก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ประทับใจที่สุดคือความอบอุ่นจากครูบาอาจารย์ที่มาสอนเรานะครูบาอาจารย์นี่ ให้ความเมตตา ให้คำปรึกษา ชี้ทางที่น่าเลื่อมใส ทางที่ถูกทางที่ควรหนังสือที่ควรอ่านวิธีการที่ควรปฏิบัติอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจกับ การเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏไม่เหมือนกับเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่นๆ ซึ่ง แตกต่างกันมากนะ
ความรู้ที่ได้มานั้นท่านคิดอยู่เสมอว่าจะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแผ่สู่สังคมและเยาวชนด้วยการเปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมในหลายๆที่
ในการ ปฏิบัติตัวต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคมจนเพื่อนฝูงได้ มองว่าเอ๊ะ หลังจากที่ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลย เราก็ไม่รู้แทบจะไม่รู้เลยว่าเราเปลี่ยนไปยังไงแต่นิสัยเรามันเปลี่ยนไปเองเลย นะครับ ด้วยความที่ว่าเราเคยไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็ห่างๆออกไป เราเคย ดื่ม ดื่มมากๆเที่ยวกลางค่ำกลางคืนเราก็หยุดไป เราเคยพูด ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเราก็รู้เลยว่าพูดอย่างนี้ไม่ถูกไม่ต้องเราก็หยุดเราก็งดเว้นไปนะครับ แล้วนอกจากงดเว้นแล้วยังอยากจะนำความรู้ที่ได้มานี้ไปมอบให้คนอื่นอยากให้คนอื่นเข้าใจ อยากให้คนอื่นรู้อยากให้คนอื่นปฏิบัติเหมือนเราอันนี้แหละคือสิ่งที่ ต้องการอยากจะให้ อยากจะนำความรู้ไปให้คนอื่นเข้าใจเหมือนเรา มันไม่มีวิธีอื่นใดที่จะที่จะทำได้นอกจากเปิดศูนย์เปิดศูนย์ก็ เปิดบ้านตัวเอง เปิดบ้านตัวเองเพื่อที่จะทำเป็นที่เดินจงกรมนั่งสมาธิ ให้ชาวบ้านให้ลูกหลานเข้ามามีโอกาส นะศึกษาอบรมโดยได้เชิญครูบาอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏเราคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวินรักษัตริย์ร่วมเป็นองค์บรรยายทุกครั้งที่มีการอบรมทุกรุ่นที่อบรมขึ้นมาอันนี้ก็ได้อบรมไปหลายรุ่นแล้วแต่นี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว ซึ่งประสบความสำเร็จนะทำให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจ ผมได้นำธรรมะไปมอบให้คนอื่นส่วนสิ่งที่คาดหวังว่าคนอื่นจะได้ อะไรนั้นคาดหวังมากว่าเขาจะได้ รับได้รู้ ว่า ความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นั้น ต่อสรรพสัตว์นั้น มันดียังไง ไอ้สิ่งนี้คือคือสิ่งที่ อยากจะให้คนเขารู้สุขใจที่ได้ให้คนที่ได้ทำให้คน ได้รู้ได้เข้าใจธรรมะ ได้ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ได้ช่วยสถาบันพลังจิตตานุภาพเป็นอาจารย์ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสอนสมาธิให้ ประชาชนทั่วไป ในกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สอนสมาธิที่ศูนย์ของตัวเองที่ไปตั้งว่าตั้งศูนย์ไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและก็ที่จังหวัดนครราชสีมา สิ่งที่อยากจะทำก็คือฝากไว้สำหรับ เยาวชนหรือผู้ที่ยังไม่รู้ให้เข้าใจ อันนี้คือเป็นงานสุดท้ายแล้ว ที่ในชีวิตก็คือ จะ อบรมสมาธิ ฝึกเยาวชน แล้วก็ นำความรู้ทางพระพุทธศาสนาสู่สังคม สู่ชุมชนเนี่ย จะเข็นตัวนี้ไปให้ได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่อันนี้คือ สิ่งที่คาดหวังนะครับ ทุกสิ่งที่ที่เราจะทำนะครับมันเกิดขึ้นจากใจถ้าใจไม่สั่ง เราก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนั้น เราพิจารณาได้ ด้วยใจ ถ้ารู้ว่าทำไปแล้วเกิดความเดือดร้อนกับ ตัวเองและผู้อื่นก็อย่าไปทำ แต่ถ้ารู้ว่าทำไปแล้ว เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นก็ให้ทำไปแต่ถ้าทำเกิดเป็นโทษกับผู้อื่นเกิดเป็นโทษกับตัวเองแล้วก็หยุดยั้งซะอย่าได้ทำเลย
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บนสี่พันธกิจนั้นก็คือ หนึ่ง พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สอง วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล สาม บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ สี่ บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับธรรมนำชีวิต หากมีธรรมนำหน้าชีวิตก้าวเดินตามธรรมก้าวตามเส้นทางแห่งธรรมความสงบความสุขย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ ความง่ายงามจะเกิดขึ้นในชีวิตครับหากแม้นเรียนรู้และนำพาไปสู่การปฏิบัติ นี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิตซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ